สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ Gifze review ก็จะมารีวิวนะคะ การตรวจ ATK โดยที่ขอใบรับรองได้ง่ายมาก จากแบบหลายปีก่อนนะคะ คือเหมือนแบบว่าเราต้องเข้าแอปพลิเคชันหรือร้านยาใช่ไหมคะที่เราเคยรีวิวไปแล้วนะคะคลิปนี้ วันนี้ค่ะเราก็จะมารีวิวโดยการที่ตรวจเองแล้วก็ขอใบรับรองเองเป็นยังไงนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกของเรานะคะก็หลังจากที่เราซื้อมาหาซื้อได้ในเซเว่นเนาะของ Hip Biotech นะคะทุกคน ข้อดีของยี่ห้อนี้คือตอนนี้ราคาอยู่ที่ สามสิบเก้า บาท และสามารถตรวจได้ทางน้ำลาย แล้วก็ทางจมูกนะคะทุกคนอันเนี้ยคือสามารถเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งเนาะแล้วก็เขายังมีซองนะคะ Biosafety ให้เราด้วยนี่สามารถใช้แล้วก็ทิ้งเป็นขยะติดเชื้อได้นะคะทุกคน นอกจากนี้นะคะ ถ้าถามว่าหลังจากที่เราตรวจเสร็จแล้วเนี่ยผลเป็นยังไงนะคะ เราจะต้องมีบัตรประชาชน แล้วก็ถ่ายรูปเขียนวันที่เวลาที่เราตรวจนะคะ ให้ชัดเจนแล้วก็เริ่มสแกน คิว อาร์ code ตรงนี้ตรงที่กล่องนี้นะคะเขาก็จะมีเข้าไปให้กรอกแบบฟอร์มนะคะเดี๋ยวกิ๊บก็จะบอกอีกทีหนึ่งว่ามันเข้าไปยังไงเนาะ
อันดับแรกนะคะ ทุกคนเราก็ทำการตรวจเหมือนเดิมเลย ทุกคนอาจจะเชี่ยวชาญในการตรวจอยู่แล้วนะคะ อันนี้ คือแบบมันมันดีกว่าเมื่อก่อนมากๆเลย เมื่อก่อนมันจะเป็นถ้วยมาให้เราเลยใช่ไหมล่ะ อันนี้เราก็บีบง่ายแบบใช้ง่ายมาก เดี๋ยวยังไงกิ๊บขอไปตรวจก่อนนะคะ ผลเป็นยังไงเดี๋ยวกิ๊บจะเข้าเป็นลิงก์แล้วก็สแกน คิว อาร์ code ยังไงวิธีการใช้ไงเลยนะคะ
สำหรับใครที่ลงทะเบียนใหม่นะคะ แล้วก็สแกน คิว อาร์ code ด้านหลังกล่อง เขาก็จะให้มีอัปโหลดรูปภาพ ATK ของเราว่าถ่ายที่ไหนนะคะ หลังจากนั้นก็ลงทะเบียนค่ะ โดยการลงชื่อ นามสกุล รหัสบัตรประชาชนนะคะ อีเมลต่างๆ หรือเป็นสถานที่ราชการ โรงเรียน หรือหน่วยงานราชการก็ได้นะคะ สามารถใช้ได้ทั้งผู้ใหญ่แล้วก็เด็กนักศึกษาเลย หลังจากนั้นนะคะเราก็สร้างเป็น username ของเรา password ต่างๆ และ status หรือสถานะของเรานั่นเองค่ะ หลังจากนั้นก็ทำตามระบบได้เลยค่ะ หลังจากที่ใครนะคะลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเข้าสู่หน้าให้ล็อกอินเข้าสู่ระบบหน้าเว็บของ Hip Biotech นั่นเองค่ะ แล้วก็กรอก username แล้วก็ password ลงไป แล้วก็กดเข้าไปที่ล็อกอินเลยนะคะ สำหรับกิฟนะคะ ลงทะเบียนไว้แล้วและอันนี้ก็คือเป็นครั้งที่สองในการลงผลตรวจนะคะ กิฟก็จะสามารถเข้าระบบไว้เลย และโทรศัพท์กิฟเนี่ยก็จำรหัสผ่านของกิฟไว้ด้วยนะคะ อันนี้ก็คือกิฟเคยล็อกอินไว้แล้วนะคะ ทุกคนกิฟเคยล็อกอินไว้แล้ว เนี่ยเขาก็จะมีเข้ามาตรงหน้าเว็บมีภาษาไทยภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีนนะคะ อันนี้เราก็จะบอกเขาว่าเราต้องบันทึกผล แล้วก็บันทึกผล เขาก็จะให้มีการลงทะเบียนนะคะ เป็นชื่อนามสกุลเนาะ แล้วเขาก็บอกว่ารูปบุคคลคู่กับ ATK แล้วก็รูป ATK ที่เขียนวันที่ไว้นะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวขออัพรูปแป๊บหนึ่ง แล้วก็ถ่ายรูปหน้าเรากับ ATK ด้วยกันไปเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็อัปโหลด ATK ที่เขียนวันที่ แล้วก็เขียนชื่อเราไว้ด้วยนะคะ ก็อัปโหลดเข้าไป แป๊บหนึ่งนะคะ หลังจากที่อัปโหลดเสร็จเรียบร้อยเนี่ย ตรงที่เลือกชุดตรวจ ATK แล้วก็มาเลือกแบบที่มันเป็น card test นะคะ ซึ่งเขาจะเขียนไว้ที่หน้ากล่องอยู่แล้วว่า ตรวจซาร์โควิด antigen test card นะคะ ก็ติ๊กที่ตรงนี้ก็กดเรียบร้อยค่ะ หรือถ้าไม่ใช่ของยี่ห้ออื่นก็ได้นะคะ เขาก็สามารถระบุชื่อหรือยี่ห้อได้เลย แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็ติ๊กตรงที่เป็นผลการตรวจค่ะ ซึ่งเป็นตัว C นะคะ ไม่พบเชื้อหรือว่ามีผลเป็นลบนั่นเองค่ะ ถ้ามีหมายเหตุอื่นก็คืออาจจะเป็นกลุ่มเสี่ยงหรือว่าเพิ่งจะกลับมาต่างประเทศ หรือเราจะเดินทางไปที่ไหนนะคะ เราก็สามารถใส่ได้เหมือนกันค่ะ อันนี้ก็กดบันทึกข้อมูลกดยืนยันค่ะ แล้วก็รอสักครู่นะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือรอบแรกตอนนั้นนะคะ ที่เราตรวจก็คือเราไปสันหนอกวัวกาญจนบุรี แล้วก็ตรวจไปแล้วครั้งหนึ่งเมื่อวันที่สองเดือนสิบสองนะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะวันที่ยี่สิบเจ็ด เขาก็จะขึ้นเป็นประวัติของเราที่เราตรวจนะคะ แล้วก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ นี่ค่ะ เขาก็จะมีรูปนะคะ มีข้อมูลส่วนตัวของเรา มี Gmail ต่างๆนะคะ เราสามารถเป็นปริ้นเอกสารสำหรับการยื่นได้นะคะ เป็นผลการทดสอบ เขาก็จะทำการโหลดให้เราเลยนะคะ
ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Gifky Channel กับรายการ Gifze review ด้วยนะคะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ลองไปทำกันดูนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ